นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เตนะสมเยพุทโธภะคะวาสาวัติยังวิหรติ เชตวเนอนาถปิณฑิกัสสะอาราเมติติ อนุสนธิพระวินัยเทศนามีปุพพาปละสืบเนื่องเป็นลำดับมา บัดนี้จากวิสัชนาใน ทุพพทุละลาโลจนะ สิกขาบทที่เก้าแห่งมุสาวาทวรรคปาจิตติยการ นับ อันนับเนื่องในพระวินัยปิฎกสาธกมาพอเป็นเครื่องประดับปัญญาบารมีของสิกขากามบุคคลในสมาคม นี้ ดำเนินความตามวาระพระบาลีว่าเตนะสัมมเยพุทโธภควาดังนี้เป็นต้น ความว่าสมัยเมื่อพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าประทับอยู่ในพระเชตวัน อารามของท่านอนาถาปิณฑิกะข้าบดีเขตพระนครสาวัตถี ครั้นนั้นท่านพระอุปนนท์ สากยบุตรเป็นผู้ก่อการทะเลาะวิวาทกับภิกษุฉัพพคี และท่านได้ต้องอาบัติชื่อสันเจ นิกาสุกะวิสัทธิ จึงขอปริวาสเพื่ออาบัตินั้นต่อสงฆ์ ได้ให้ ต่อสงฆ์สงฆ์ได้ให้ปริวาสแก่ท่านแล้ว เตนะโขปนะสมเยสมัยนั้นในพระนคร สาวัตถีมีสังฆภัตของชาวบ้านหมู่หนึ่งครั้นนั้นท่านพระอุปนนท์อยู่ปริวาสนั่งอยู่ท้ายอาสนะในโรง พัดภิกษุฉัพพคีจึงบอกแก่อุบาสกเหล่านั้นว่า ท่านพระอุปนนท์สากยบุตรของพวกของพวกท่าน สรรเสริญเป็นพระประจำตระกูล ของพวกท่านนั้นได้พยายามปล่อยอสุจิด้วยมือซึ่งเป็นเครื่องฉันอาหารที่เขาถวายด้วยศรัทธาเธอต้องอาบัติชื่อสัน เจตนิกาสุกะวิสัทธิแล้ว ได้ขอปริวาสเพื่ออาบัตินั้นต่อสงฆ์สงฆ์ได้ให้ปริวาสนั้นเพื่ออาบัตินั้นแก่เธอบัดนี้เธอกำลังอยู่ปริวาสนั่งณท้ายอาสนะสงฆ์ ครั้นนั้นบรรดาภิกษุผู้มักน้อยสันโดษมีความละอายมีความรังเกียจ ผู้ใคร่ต่อสิกขาได้ฟังวาจาบอกกล่าวดังนั้นจึงตำหนิว่าไฉนภิกษุฉัพพคีจึงบอกอาบัติที่ชั่วหยาบของภิกษุแก่อนุแก่อุปสัมบัน แก่อนุปสัมบันเล่าแล้วกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาค พระพุทธองค์ตรัสถามภิกษุฉัพพคีถึงเรื่องนั้นครั้นพวกเธอทูลรับเป็นสัตย์จึงตรัสติเตียนว่าดูก่อนโมฆะบุรุษทั้งหลายไฉนพวกเธอจึงได้บอกอาบัติชั่วอันชั่วหยาบ ของภิกษุแก่อนุปสัมบันเล่า การกระทำของพวกเธอนั้นไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสของชุมชนที่ยังไม่เลื่อมใส หรือเพื่อความเลื่อมใสยิ่งของชุมชนที่เลื่อมใสแล้วโดยที่แท้การกระทำของพวกเธอนั้น เป็นไปเพื่อความไม่เลื่อมใสของผู้ที่ยังไม่เลื่อมใสและเพื่อความเป็นอย่างอื่นของคนบางพวกที่เลื่อมใสแล้วดังนี้เป็นต้น เมื่อสมเด็จพระทศพลจะทรงบัญญัติทุทุลาโลจนะสิกขาบท จึงมีพระพุทธพจน์แสดงเหตุผลในการทรง บัญญัติสิกขาบทนี้ว่าเตนะหิเตนะหิภิกขเวดูก่อนภิกษุผู้ทรง ศีลาจารวัตรเพราะเหตุนั้นแลตถาคตจักบัญญัติสิกขาบทแก่ภิกษุทั้งหลาย โดยอาศัยอำนาจประโยชน์สิบประการคือเพื่อขานรับวดีแห่งสงฆ์เพื่อความสำราญแห่งสงฆ์ เพื่อข่มบุคคลจำพวกที่เกิดยากเพื่ออยู่สำราญแห่งภิกษุผู้มีศีลเป็นที่รักเพื่อป้องกันอาสวะอันจะบังเกิดในปัจจุบัน เพื่อกำจัดอาสวะอันจะบังเกิดในอนาคตเพื่อความเลื่อมใสของผู้ที่ยังไม่เลื่อมใสเพื่อความเลื่อมใสยิ่งของผู้ที่เลื่อมใสแล้วเพื่อความตั้งมั่นแห่งพระสัจธรรมเพื่ออนุเคราะห์พระวินัย ดังนี้ดูก่อนภิกษุทั้งหลายตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป พวกเธอพึงยกทุทุลาโลจนะสิกขาบทนี้ ขึ้นชี้แจงแสดงไขในสังฆสันนิบาตทุกๆอัฐมาสกึ่งเดือน ให้เหมือนดังตถาคตบัญญัติไว้ว่าดังนี้ โยปนะภิกขุภิกขุภิกขุสะทุถุลัง อาปัตติง อนุ อนุปสัมปัน นัสสะอาโลเจยะ อัญญตละภิกขุสมติยามาจิตติยัง แปลว่าอันหนึ่งภิกษุใด บอกอาบัติชั่วหยาบของภิกษุแก่อนุปสัมบัน เว้นไว้แต่ภิกษุได้รับสมมุติเป็นปาจิตตีดังนี้ ในสิกขาบทวิภังค์ท่านขยายความไว้ว่าภิกษุบอกอาบัติอันชั่วหยาบซึ่งได้มีซึ่งได้แก่อาบัติปาราชิกสี่อาบัติสังฆาทิเศษสิบสาม ของภิกษุอื่นแก่อนุปสัมบัน คือผู้ไม่ใช่ภิกษุไม่ใช่ภิกษุณีอันได้แก่สตรีก็ดีบุรุษก็ดี คฤหัสถ์ก็ดีบรรพชิตก็ดียกเว้นภิกษุผู้ได้รับสมมุติเท่านั้นต้องอาบัติปาจิตตี ในบทภาชนีท่านแสดงว่าการสมมุติภิกษุนั้นกำหนดอาบัติ ไม่กำหนดตระกูลก็มีกำหนดตระกูลไม่กำหนดอาบัติก็มี กำหนดอาบัติด้วยกำหนดตระกูลด้วยก็มีไม่กำหนดอาบัติไม่กำหนดตระกูลก็มี กำหนดอาบัติคือสงฆ์กำหนดไว้ว่า พึงบอกได้ตามจำนวนอาบัติเท่านี้ กำหนดตระกูลนั้นคือสงฆ์กำหนดไว้ว่าพึงบอกได้ในตระกูลมีจำพวกเท่านี้ที่ชื่อว่ากำหนดอาบัติด้วยกำหนดตระกูลด้วย คือสงฆ์ได้กำหนดอาบัติและกำหนดตระกูลไว้ว่าพึงบอกได้ตามจำนวนอาบัติเท่านี้ ในตระกูลมีจำนวนเท่านี้ที่ไม่กำหนดอาบัติและตระกูลนั้น คือสงฆ์มิได้กำหนดจะให้บอกอาบัติในตระกูลมีประมาณเท่านั้นเท่านั้น แต่ในการกำหนดอาบัติยกอาบัติที่สงฆ์กำหนดไว้ ภิกษุบอกอาบัติเหล่านั้นเหล่าอื่นต้องอาบัติปาจิตตี ในการกำหนดตระกูลยกตระกูลที่สงฆ์กำหนดไว้ บอกในตระกูลอื่นต้องอาบัติปาจิตตี ในการกำหนดอาบัติและตระกูลยกอาบัติและตระกูลที่สงฆ์กำหนดไว้ ภิกษุบอกอาบัติเหล่าอื่นในเหล่าในตระกูลเหล่าอื่นต้องอาบัติปาจิตตี ในการไม่กำหนดอาบัติและไม่กำหนดตระกูลไม่ต้องอาบัติ อาบัติชั่วหยาบภิกษุสำคัญว่าเป็นอาบัติชั่วหยาบก็ดีสำคัญสงสัยก็ดีสำคัญว่าไม่เป็นอาบัติชั่วหยาบก็ดี บอกแก่อนุปสัมบันเว้นไว้แต่ได้รับสมมุติต้องอาบัติปาจิตตี บอกอาบัติไม่ชั่วหยาบต้องอาบัติทุกกฎ ภิกษุบอกอัจฉาจารย์ที่ชั่วหยาบก็ตามไม่ชั่วหยาบก็ตามแก่อนุปสัมบันต้องอาบัติทุกกฎ อาบัติไม่ชั่วหยาบภิกษุสำคัญว่าเป็นอาบัติชั่วหยาบก็ดี สงสัยก็ดีสำคัญว่าไม่เป็นอาบัติชั่วหยาบก็ดี บอกแก่อนุปสัมบันต้องอาบัติทุกกฎ ในบทอนาปฏิวาระแสดงไว้ว่าภิกษุบอกวัตถุ คือเรื่องราวแต่ไม่บอกอาบัติ บอกอาบัติแต่ไม่บอกวัตถุ ภิกษุผู้ได้รับสมมุติภิกษุวิกลจริตภิกษุอาทิกรรมิกะต้น ต้นพระบัญญัติเหล่านี้ไม่ต้องอาบัติ สิ้นข้อความในทุทุลาโลจนะติกาบทที่เก้าแห่งมุสาวาวาทวรรคในปาจิตติยกันเพียงเท่านี้ ต่อแต่นี้จักได้แสดงในปัทวีคณะ สิกขาบทที่สิบแห่งมุสาวาทวาท มุสาวาทวรรคสืบอนุสนธิโดยลำดับไป ดำเนินความตามวาระพระบาลีว่าเตนะสมเยพุทโธภควาดังนี้เป็นต้น ความว่าสมัยเมื่อสมเด็จพระผู้มีพระภาคพุทธเจ้าประทับอยู่ในอัคคารวะเจดีย์เขตพระนครอารวี สมัยนั้นพวกภิกษุชาวเมืองอารวีช่วยกันทำนวกรรมขุดเองบ้างให้คนอื่นขุดบ้าง ซึ่งปัตตภี ชาวบ้านพากันโพลธนาติเตียนว่าไฉนพระสมณะเชื้อสายพระศากยบุตรทั้งหลายจึงได้ขุดเองบ้างให้คนอื่นขุดบ้าง ซึ่งปัตตภีเล่า พระสมณะเชื้อสายพระศากยบุตร ทั้งหลายย่อมเบียดเบียนอินทรีย์อย่างหนึ่งซึ่งมีชีวะ ภิกษุทั้งหลายได้ยินพวกชาวบ้านโพลธนาบรรดาที่มักน้อยสันโดษ มีความละอายมีความรังเกียจผู้ใคร่ต่อสิกขาต่างพากันตำหนิว่าไฉนพวกชาวเมืองอารวีจึงได้ขุดเองบ้าง ให้คนอื่นขุดบ้างซึ่งปัตตภีเล่าแล้วกราบทูลเรื่องนั้นแต่พระผู้ทรงพระภาคพระพุทธองค์ตรัสถามภิกษุชาวเมืองอารวีถึงเรื่องนั้น ครั้นพวกเธอรับเป็นสัตว์แล้วจึงทรงติเตียนว่าโมฆะปุริสา ดูก่อนโมฆะบุรุษไฉนพวกเธอจึงได้ขุดเองบ้างให้คนอื่นขุดบ้างซึ่งปัตตภีเล่า เพราะชาวบ้านสำคัญว่าปัตตภีมีชีวะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายตั้งแต่นี้สืบไปภาคหน้า พวกเธอพึงยกสิกขาบทนี้ขึ้นแสดงในที่ชุมนุมสงฆ์ทุกกึ่งเดือนดังนี้ โยปนะภิกขุปัตตวิงขเนยยาขเนยวาคณาเปยวาปาจิตติยัง แปลว่าอันหนึ่งภิกษุใดขุดก็ดีให้ขุดก็ดีซึ่งปัตตภีเป็นปาจิตตีดังนี้ ในสิกขาบทวิภังค์ท่านขยายความไว้ว่าคำว่าปัตตภีนั้นมีสองอย่างคือปัตตภีแท้ปัตตภีไม่แท้ ปัตตภีแท้นั้นได้แก่ดินล้วนล้วนดินเหนียวล้วนมีหินปน มีกรวดปนมีกระเบื้องปนมีแร่ปนมีทรายปน มีดินล้วนมากมีดินเหนียวน้อยแม้ที่ไฟยังไม่ได้เผา พระผู้มีพระภาคก็ตรัสว่าเป็นปัตตภีแท้ แม้กองดินล้วนกองดินเหนียวที่ฝนตกลดเกินสี่เดือนแล้ว พระผู้มีพระภาคก็ตรัสว่าเป็นปัตตภีแท้เหมือนกัน ส่วนปัตตภีไม่แท้นั้นได้แก่ดินที่เป็นหินล้วนเป็นกรวดล้วน เป็นกระเบื้องล้วนเป็นแร่ล้วนเป็นทรายล้วนมีดินล้วนดินเหนียวน้อยมีหินกรวดกระเบื้องแร่ทรายมาก แม้ที่เผาไฟแล้ว พระผู้มีพระภาคก็ตรัสว่าเป็นปัตตภีไม่แท้ แม้กองดินล้วนก็ดีกองดินเหนียวก็ดีที่ฝนตกลด หย่อนกว่าสี่เดือน พระผู้มีพระภาคก็ตรัสว่าเป็นปัตตภีไม่แท้ ภิกษุขุดเองก็ดีให้คนอื่นขุดก็ดีซึ่งปัตตภีทั้งสองอย่างนั้น แม้อย่างใดอย่างหนึ่งต้องอาบัติปาจิตตี สั่งครั้งเดียวเขาขุดแม้หลายครั้งต้องอาบัติปาจิตตีตัวเดียวในบทภาชนีท่านแสดงว่า ปัตตภีภิกษุสำคัญว่าปัตตภีขุดเองทำลายเองเผาเอง หรือให้บุคคลอื่นทำเช่นนั้นต้องอาบัติปาจิตตี ปัตตภีภิกษุสงสัยขุดเองทำลายเองเผาเอง หรือให้บุคคลอื่นทำเช่นนั้นต้องอาบัติทุกกฎ ปัตตภีภิกษุสำคัญว่าไม่ใช่ปัตตภีขุดเองทำลายเองเผาเองหรือให้คนอื่นทำเช่นนั้นไม่ต้องอาบัติ ไม่ใช่ปัตตภีภิกษุสำคัญว่าปัตตภีขุดเองทำลายเองเผาเอง หรือให้คนอื่นทำเช่นนั้นต้องอาบัติทุกกฎ ไม่ใช่ปัตตภีภิกษุคนภิกษุสงสัยขุดเองทำลายเอง เผาเองหรือให้บุคคลอื่นทำเช่นนั้นต้องอาบัติทุกกฎ ไม่ใช่ปัตตภีภิกษุสำคัญว่าไม่ใช่ปัตตภี ขุดเองทำลายเองเผาเองหรือให้บุคคลอื่นทำเช่นนั้นไม่ต้องอาบัติ ในอนาปฏิวาระท่านแสดงว่าภิกขุกล่าวว่า ท่านจงรู้ดินนี้ท่านจงให้ซึ่งดินนี้ท่านจงนำดินนี้มาเรามีความต้องการด้วยดินนี้ ท่านจงทำดินนี้ให้เป็นกัปปิยะดังนี้ภิกษุไม่แกล้งไม่มีสติไม่รู้ภิกษุวิกลจริตภิกษุอาทิกัมมิกะเหล่านี้ไม่ต้องอาบัติมีนายดัง วิชัดวิสัชนามาด้วยประการฉนี้เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
หันธรรมยัง